สวัสดีครับ เป็นหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องพ้อกันอีกแล้วทางช่อง YouTube บ่าวอีสาน ครับมื้อนี้ ตะเวน บ่ายพอดีตะเวนอากาศบรรยากาศดีๆก็เลย บ่มีแนวสิกินแลงก็เลยพากันมาหาหน่อไม้นะพี่น้อง หาหน่อไม้เพื่อแกงแลงมื้อนี้ก็ได้ <laughs> โอ้นี่พี่น้องหน่อไม้ นี่เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้ดำขวัญเนาะครับหน่อไม้ดำขวัญ นี่ได้แนวมาจาก จังหวัดชัยภูมิ แนวใดแนวมาจากจังหวัดชัยภูมินี่พี่น้อง แกงแซ่บ ต้มบ่โดนต้มแล้วแกงเลยนี่หวานดีเพิ่นว่า เนาะแซ่บอีหลีพี่น้องนี่กำลัง หาแนวมากินแลงเพิ่นว่า แล้วหน่อไม้นี่ปลูกไว้นี่พี่น้องมึง ขุดทางงัดทางงัดเนี่ยนะเพิ่นว่าซัวงัดซัวงัดนี่ <laughs> นั่น เบิ่ละบ่ ซัวบางครั้งในแถวนี่ มื้อนี้ถือว่า เป็นโอกาสดีนาทีทองเนาะก็ได้ ใจพี่น้องเฮาได้มาฟัง หมอลำพื้น ฉบับเดิมเพิ่นว่าหมอลำพื้นบ้านฉบับเดิมตั้งแต่สมัย เว้าง่ายๆสมัย50กว่าปีขึ้นหลังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวลำเพิ่นต้นฉบับว่าลำเพิ่นแนวรุ่นเก่าๆ ได้สิให้นางเอกเก่าเพิ่นลำให้พี่น้องเฮาได้ฟัง
โอ้ย ม่วนนำกันเด้อปู่เอ้ย สิเงินสิทองสิคำให้
สวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพง
เด้ อ
แฟนๆทางช่อง YouTube ทีวีมือถือบ่าวอีสานครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องเฮามา ฟังร้องฟังลำสมัยเก่าเพิ่นเอิ้นว่าหมอลำเพิ่นต้นฉบับสมัยเก่าเนาะแต่สมัยย้อนลบหลังก็คือประมาณ50กว่าปีขึ้นหลังเนาะพี่น้อง ที่ให้พี่น้องเฮามาได้ฟังจาก แม่พญาแต่สมัยก่อนเพิ่นเป็นหมอลำ <laughs> อันนี้คือ แม่หมอลำเนาะพี่น้องแม่หมอลำมื้อนี้ขอฟังลำเพิ่นต้นฉบับได้พอได้อยู่บ่
ได้อยู่ดอก
ได้ โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีมาหาหน่อไม้
ได้อยู่ก็บ่ยาวแล้ว
มาหาหน่อไม้เนาะพี่น้องกันได้ไหมเมื่อแกงแรกกัน
เศร้าร้องเศร้ารำแต่โดนละหลายปีแล้วมันก็ลืมหลงลืมไปหั่นล่ะ
เอาเกินม่วนๆเนาะแล้วเอาลำเพิ่นนี่แหละลำเพิ่นต้นฉบับ <laughs> อ่ะฟังพี่น้องฟังเดี๋ยวให้เกินไป อ่ะเชิญครับเชิญ
พอ
พอแต่เปิด พอแต่เปิดผ้ากัง เอาใหม่นี่
พอแต่เปิดพระมานกัง แก่งสว่างสีคำคำ ไอ้ได้เมียหมอลำจำได้เมีย นอผีบ้า จำได้นา นอตีน บ้าน
ผลแนมมังกรให้ได้ผลกองครับ ละเมิดมัน อ้าว
โอ้ยเด้ใจ พอเขาเลี้ยว เอาแล้วที่เดินไปดงดงไผที่เมื่อจงน้องพ่อมุมวางดงความจำนี้ที่ให้พี่กลับคืนคำตรงนี้ที่ให้พี่กลับคืนน้องที่อดจะเป็นที่คำขึ้นมานอนบ้านนอนบ้านมานอนบ้านนอนบ้านมานอนบ้าน <laughs> จบเนี่ย
โอ้ดีดีอยู่พี่น้องดีอยู่โอ้ขอทางกัน <laughs> เอาพี่น้องฝากไว้ในกันแล้วกันเนาะครับกดไลค์กดแชร์ เรื่องมาแรงมันสิกินยาแก้ปวดบ่เนาะบ่ได้ลำบ่ได้ลำมันนี่ประมาณมาฟังมาลำเด้อฟังมาลำฟังมาลำกัน โอ้ยคัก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  อ่ะพี่น้องฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามในกันแล้วกันเนาะครับหมอลำต้นฉบับ ลำเพลินอีสานบ้านเฮาเนาะครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาหาหน่อไม้หน่อมีมากินแรงเนาะออกมากะอ่ะ จังติดตามผลงานก่อนต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ได้การเนี่ยหมอลำ
มันมีหลาย
เขียนอยู่บ่ บ่ได้มานำบ่ก่อนลำนะ
บ่
มันสิจื้อได้ซั่นเขียนให้ว่าหั่น
ลำหล่นแล้ว
โอ้หมอลำเก่าติซั่นน่ะ โอ้ จะได้ฟังลำม่วนได้พี่น้องมื้อนี้ เซอร์ไพรส์เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าช่วยกันทำมาหากิน สร้างสรรค์ หมอลำหาเงินหาทอง